เฮ้ยได้แล้ว
เห็นเปล่าฉัน
นี่เลิก คายลูกหนูออกมาก่อนดีกว่า
ฉันเข้าไปได้ด้วย
เข้าไปได้
ฉันเข้ามาแล้วออกมาได้เห็นไหม
ไอ้กระจกบานเนี้ย คุณหนูเข้าได้
เห็นไหมล่ะว่าฉันไม่ได้บ้าฉันมาจากโลกอนาคตยุค 2563 จริงๆนะหยอด
โอ้ยงงถ้าอย่างนั้นกระจกหยอดขอลองได้ไหมคะ
เอาได้สิถ้าเกิดว่าฉันทำได้หยอดก็น่าจะทำได้
ถ้าทะลุไปทางโน้นมันเป็นอะไรเจ้าคะ
มันก็เป็นโรคของฉันนะสิ
เป็นโรคแล้วทำไมไม่รักษาแล้วเจ้าคะ
ฉันก็ไปรักษาอะไรยา ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บโรคลอลิงโรคแห่งอนาคต
โรค อ๋อลอลิงโรคใหญ่โรคใหญ่
ลองดู
ลองดูเอ้ยหยอดขอลองนะเจ้าค่ะ
ไป
โชคดีแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมานะเจ้าค่ะ
แวบ เอ้า เข้าไม่ได้เหรอ
มันทำไม่ได้อ่ะ
ครั้งแรกอาจจะยังเข้าไม่ได้
เอาเหรอ
ลองดูครั้งที่สอง
ไม่ใหม่คุณหนูก็อย่างนี้เหรอ
ใหม่ๆเข้ายาก
เหรอเอาเข้า โอ้โห
ไม่ได้เหรอ
ยังเลยอ่ะ
พยายามสิคนเราพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เอ้ย โอ้โห
อุ้ยเข้าแรงๆสิข้างในเขาจะได้กระแทกมาแรงๆ
เหรอเข้าเลย
เออแรงๆ
เข้าคนเดียวเลย